พลังแฝงผีเสื้อจริงเหรอครับพี่อาร์มครับผมมาทำคอนเทนต์ Allain พลังแฝงผีเสื้อเซตเกาะไฟอาจจะไม่เล่นเกาะไฟด้วยจะเล่นเกาะเซตอื่นนะครับ เพราะว่ามันเจอเป็นทาจิอยากลอง คิดว่าจะหนี ได้อย่างนั้นเหรอฮะ ปั๊บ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  ตาย ตายแล้ว ยืนไม่ไหวแล้ว เซตผมมันเจาะแดงอะ เฮ้ยฮึบ เรียกผม ผู้นำเทนอันเลนว้าว กูกล้าได้ป้อมได้ยังไงกับเซตนี้วะเนี่ย อย่าลืมไปดู stream สดที่ Facebook Fanpage นะครับผม เจอกัน ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนะ8 ปี เครดิตดี ไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้เลย TP7 มีรหัส RoV มี ID ให้เลือกจำนวนมากมาย ID เริ่มต้นเพียงแค่ 50 บาทต่อ ID ใครที่สนใจก็ลิงก์จะอยู่ด้านล่างเลยนะครับผม เจอกัน
Okay.
พลังแฝงผีเสื้อจริงเหรอครับพี่อาร์มครับผมมาทำคอนเทนต์ Allain พลังแฝงผีเสื้อเซตเกาะไฟครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมน่าจะต้องประยุกต์เกาะไฟนิดนึง อาจจะไม่เล่นเกาะไฟด้วยจะเล่นเกาะเซตอื่นนะครับ เพราะว่ามันเจอเป็นทาจิอยากลองเจอทาจิ patch นี้เหมือนกันนะเพราะมันโดน nerf ulti มานะครับ
どんな名剣、
มา
どんな秘奥義よりも強い。
เราจะให้ลิ้มรสเซตที่เราเพิ่งคิดมาเมื่อกี้ ในหัว จริงๆยังไม่มีหรอกพูดไปงั้นแหละ
รวมตัว ศัตรูหายไปแล้ว
อือฮึ รับทราบครับ
俺たちもあいつらも生身の人間なんだ。
น่าจะรีนะ
そんな絶対の善悪。
Tower is under attack.
First blood!
โจมตี
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
โอเค โอเค
กำลังไป
เดี๋ยวมันจะต้องตะลึงกับเซตไอเทมผม
それだけが、抗うことだけが、俺が今ここにいる理由だから。
เฮ้ยมันทาชิมันเป็นด้วยนะน่ะ มันต้องเจอเซตนี้แล้วล่ะ เซตฟ้า
俺たちもあいつらも
ก็แต่ฟอสเคปก็ไม่ได้แย่นะตอนนี้
生身の人間なんだ。
ฟอสแล้วกัน
そんな絶対の善悪なんてもの、人間には決められないんだよ。
เฮ้ยพี่ชายไม่ได้นะน่ะ มันฝืนจัดเลย
考えることは
อะไรนะที
人間の一番強い力だ。
Your team has destroyed a tower.
ต้องให้ถึงมือพี่อีกแล้วสินะ
強い。
พี่มาแล้วน้อง ใครรังแกน้อง
Skill ultimate
ไอ้แก๊งนี้ใช่ไหม
Is under attack.
โอเค carry เยอะ อย่าสู้เลย ลงไปกันล่างด้วยนะจ๊ะ ถ้าบวกเลิกบวกแล้วอะ
Ultimate. Shut down.
ดูเหมือนเซตฟ้าจะไม่ค่อยเหมาะ
家庭こそが重要なんだ。
เพราะเราน่าจะต้องเป็นตัวจ่าย
這いつくばって死ぬか、
damage เพราะฉะนั้น
剣を握って死ぬかだね。
ผมเลือกก่อนแล้วกัน เจาะเกาะ3สี
กำลังไป
อ๋อ 2พอมั้ง spear ไม่น่าต้องออกแล้วมั้ง
それだけ
ใจเย็นนะ มึงจะเอาเจาะเกาะ 200% เหรอ
抗う。俺が今ここにいる理由だから。
แม่งมีทั้ง passive อันเลน เอาเซตที่มันยังพอเล่นได้จริงหน่อยดีกว่านะ ผมว่า เดี๋ยวจะโดนดราม่าเอานะครับ
どんな器用着よりも強い。
กันไงวะ
Our middle lane tower is under attack.
กันได้เว้ย
Our Slayer lane tower is under attack. Your tower has been destroyed.
ทำไมเพื่อนเราดูเหนื่อยจังวะ
Your team has destroyed a tower.
ไม่ ต่อให้มันอันติแล้วก็เหอะ มันก็หลบได้อยู่ดี
ศัตรูหายไปแล้ว
คิดว่าจะหนี ได้อย่างนั้นเหรอ ฮะ
You have defeated
ก็เกือบอยู่ ก็เกือบได้อยู่
an enemy has been defeated.
ไม่ผม ไม่ได้ จะเอาดาซี่อยู่แล้ว มันล้วงยากไป มันมี skill immune
生身の 人間なんだ。そんな絶対の善悪なんて人間には決められないんだよ。
นายน่ะเป็นสลิมหรือเปล่า โอเค นายคือสลิมสินะ เฮ้ยชื่อฮึบ
それだけが。
Ultimate.
เรียกผม ผู้นำเทนอันเลน ว้าว นี่กูกล้าได้ป้อมได้ยังไงกับเซตนี้วะเนี่ย
Team has destroyed a tower.
Ultimate พร้อมแล้ว
มาแล้วโอนิอาร์ม โบ๊ะ
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
เรียบร้อยช็อตนี้เฮ้าจัดว่าเฮ้ามาก จัดว่าเฮ้ามาก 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 จัดว่าเฮ้ามาก
Has been defeated.
ฮะ มึงคิดว่ากูไม่มี damage หรอฮะกับเซตแบบเนี้ย ดูถูกเหรอ มูลาไม่น่าคุ้มครับจริงๆอะก็อยากเล่นเซตเจาะเกาะเหมือนกันนะแต่ว่า มันบางอะทีมมันอะมันไม่จำเป็นต้องออก มันเป็น2 carry ครับคือถ้าจะเอาเทพเลยนะ
โจมตีอวิสาดราก้อน
ดับแดง
俺たちもあいつらも生身の人間なんだ。そんな絶対の善悪
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
人間には決められない。
เรียบร้อยช็อตนี้ใช่หรือเปล่า
รวมตัว
เปิดด้วย ulti มาดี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  เฮ้ยเฮ้ย โอ้พี่ชายฆ่าเขาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหเสียใจนะเนี่ย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ไม่ทารอนไง ล็อกขาช็อตนี้โอเค
Enemy has been defeated.
คีปไม่เข้าป้อมแวนการ์ดเวลายิงกับคีปหน้าป้อมมันจะไม่เข้าป้อมครับ
力を貸してくれ。
Your team has destroyed a tower.
ช่วยด้วย skill ultimate ยังไม่พร้อม
Onslaught.
ป้องกัน ลิลีนา
น่าเบื่อจัง
抗うことだけが、俺が今ここに、それだけが、
โอ้จะแย่
抗うこと、
Dark Slayer has been summoned.
俺が今ここにいる理由だからだ。
ปั๊บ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 
Onslaught. Ultimate. Shut down.
เฮ้ยพี่จับไม่โดนนะผมเห็น
これで決める。家庭こそが重要だ。
Your team has destroyed a tower.
這いつくばって死ぬか、剣を握って死ぬかだね。
โอ้ แย่จัง
考えることは人間の一番強い力だ。
เกมนี้ Allain โหดมากครับหลุดไปละรอบนึง
どん な夢、どんな容疑よりも強い。
เฮ้ย
Team has destroyed a tower.
จับผิดตัวหรือเปล่า ตัวนี้ไม่น่าใช่นะ ไปดีกว่า
An ally has been defeated.
พลิกทำไมพี่ชายไม่ตายอยู่แล้ว แต่ก็ไม่แน่นะ
刃に込められたものが。
เอ้ยโอ้โหเฮียลืมไปมันมีฟิก แต่คือเอาสองได้สองเอาวาเนี่ยช็อตนี้
Has been defeated.
สวย
Dominating.
何度だって
โหเป็นเซตที่สีสันไอเทมไม่ซ้ำสักสีเลย
力を貸してくれ。
สุดยอด น่ารักมากเซตนี้
ไปช่วย
ต้องดูสลิมกับไบโอ
skill ultimate
โอ้โหเหมือนกันไปเลยเหี้ย
พร้อมแล้ว
それだけが、抗うことだけが、俺が今ここにいる理由だからだ。
มันน่าจะไม่ออกมาแล้วนะ
Our Infinite Slayer is pushing.
俺たちの愛する
บุ้ม ตาย
Double kill.
โดด
Shut down. An ally has been defeated.
ถอย
เลดมันเก่งนะ
Shut down.
ถึงมันจะไม่มี punish อะแต่ไอการใช้ punish ไม่เอาใช้ punish อะถ้า late game อะมัน carry เราจะรับมือยากนะครับ
過程こそが重要なんだ。
ขอบูหน่อยครับ
這いつくばって死ぬか、
โอเค เกือบไม่ได้
剣を握って死ぬかだね。
ใจเย็นๆพี่ชาย
考えることは人間の一番強い力だ。
ศัตรูหายไปแล้ว
どんな名剣、どんな秘奥義よりも強い。
ทำไมถึงรู้วะ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
刃に込められたものは相手の魂にまで届く。俺はそう信じる。それだけが、抗うことだけが、
ผมเอาฮาให้ปะ
俺が今ここにいる理由だからだ。
เนี่ยเอาฮา
俺が行く。
<laughs>
An enemy has been defeated.
โอ้ยเอาฮาแต่เจ็บนะ
An ally has been defeated.
วงไฟในอะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
แอบยากอยู่นะ
過程こそが重要なんだ。這いつくばって死ぬか、剣を握って死ぬか。へえ。
ตาย
You have defeated an enemy.
ตายแล้ว ยืนไม่ไหวแล้ว
Double kill.
เซ็ตผมมันเจาะแรงอะ เฮ้ยตกใจเฮีย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ตกใจจริงอันเนี้ย เหม่ออยู่
Dark Slayer ยังไม่เกิด
俺が行く。
An enemy has been defeated.
เอ้ยคิริโตะอย่าตาย โอ้โห
An ally has ultimate.
yes
Victory.
ถ้าตายนี่จะไม่สวยนะช็อตเมื่อกี้ เฮ้ยทำไมล่ะ เพราะเราหลุดอย่างนั้นเหรอ
ไม่ต้องกลัว
โอ้โหจบแล้วกิตตี้
ฉันไม่กัดหรอกนะ
เกินไปไหม โอ้ my god เศร้าเลยช็อตนี้เศร้าเลย แต่โห teamfight เท่ากันด้วย เอ้าตายตายตาย